ครับก็สวัสดีครับ นี่ก็ มาถ่ายคลิปเนาะครับเนาะมาถ่ายคลิป ให้พี่น้องเกษตรกรเฮาได้เบิ่งครับ มี ลูกค้าเกษตรกรทักมาครับว่า เขาน่าน59เนี่ยเขาสายพันธุ์เตี้ยเนี่ยครับ ว่าปลูกใส่นาลุ่มได้บ่ นาที่น้ำหลายน้ำบ่ขาดครับผม ได้ครับผมบอกเลยครับว่าได้ครับผม นาแปลงนี้ถ้าคนเคยเห็นคลิปเก่าๆผมนะครับเด้อ เขาได้ประมาณอายุจัก20มื้อนี่แหละครับ เนี่ยแปลงเนี่ย จัก20มื้อ มีพายุเข้า ฝนตก ท่วมเลยนะครับเนี่ยแปลงเนี่ย น้ำแปลงนี่หน้าแปลงนี่คือท่วมเลย ท่วมเลย บ่เห็นน้ำแม่กระทั่งต้นเขาอยู่ท่วมอยู่ประมาณ2มื้อถึง3มื้อครับผม แล้วผมก็ว่าได้มาสูบน้ำออกเลยครับเด้อถ้าคนเคยเห็นคลิปเก่าผมมันสิมีหมาตัวขาวๆตัวหนึงครับยืนอยู่ข้างสูบนี่แหละครับที่สูบน้ำให้นี่แหละ สูบน้ำให้นี่แหละออก